สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสองตัวหรือว่า บนมาตัวนะครับสูตรใหม่ของแอดสอสนามบินน้ำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เก้ากับศูนย์ทุกท่านเก้ากับศูนย์ เป็นแนวทางสูตรใหม่บนมาตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวสูตรนี้ของอาจารย์บุญมีนะครับงวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สองห้าศูนย์หนึ่งก็จะมีเลขห้านะครับที่เข้าหลักสิบ หวยออกห้าแปดนะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์สามแปดเก้าทุกท่าน ศูนย์สามแปดเก้า วันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณแต้มล่างของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับแต้มล่างปีหกแปด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็อยู่แถวด้านล่างสุดนะครับ คำนวณได้หกหนึ่ง ศูนย์สี่เจ็ดทุกท่าน หกหนึ่งศูนย์สี่เจ็ด วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับงวดก่อนแนวทางของอาจารย์ก็มีแต้มสามนะครับ หวยออกห้ากับแปดได้แต้มสาม ใครรอใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ แต้มล่างอีกสูตรของอาจารย์ทุกท่าน สูตรนี้เป็นแนวทางแต้มล่างชนสองสูตรของอาจารย์ งวดใหม่ได้ตัวชนเด่น สามตัวด้วยกันนะครับก็คือแต้มศูนย์แต้มเจ็ดแล้วก็แต้มหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นมีแต้มสามอยู่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางล่างเดินดีนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลขแปดเข้าหลักหน่วยถูกทัน หวยออกห้าแปด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สามห้าแปดศูนย์นะครับสามห้าแปดศูนย์ แนวทางล่างเดินดีของแอดกลม ต่อมาจะเป็นชุดสรุปสองตัวด้านล่างของ by แอด เค สิบสาม หลักสิบของอาจารย์คำนวณได้ สี่ห้าหกเจ็ดหลักหน่วยได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็มีแนวทางแต้มล่างด้วยนะครับ แต้มล่างของอาจารย์ได้ห้าหกเจ็ด ชุดสองตัวที่อาจารย์ทำได้อยู่ด้านล่างทุกท่าน ใครชอบ ตัวเด่นตัวไหนของอาจารย์ก็ ไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมนทุกท่านเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับเจ้าของข้อมูลชอบ หนึ่งแปดกับแปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดกับแปดหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนนะครับหรือว่าคู่สลับบนของ เอส บี แอนด์ วาย สูตรทำมือนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลมีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วย สำหรับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์กับห้าหกเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์กับห้าหกเจ็ด ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ ถ้ามัดก็จะได้แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ประมาณนี้ทุกท่าน แล้วก็ไปจัดวางตำแหน่งกันดูนะครับ จะวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าคู่ทางหรือว่าคู่ท้าย ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางคู่ทดบนมาตัวของอาจารย์ทุกท่าน ใครรอสูตรนี้ มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สอง สาม ห้า หก ก็จะมีเลขหกนะครับ เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย หวยออกหกสี่หก สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ หนึ่งหกเจ็ดเก้านะครับหนึ่งหกเจ็ดเก้า สูตรนี้ของอาจารย์ก็เดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับ แนวทางของ เอส บี แอนด์ วาย มาต่อกันที่ข้อมูลชุดล่างของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้าเก้าทุกท่าน ห้าเก้า บอกเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ บอกว่าเป็นข้อมูลชุดที่เน้นที่ชอบนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่ ข้อมูลชุดเดียวของแอดประชานะครับ อาจารย์คำนวณได้แปดสี่นะครับแปดสี่ เป็นข้อมูลเมล็ดเดียวของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับที่สำคัญ อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับเป็นแนวทางชุดสามตัว อาจารย์คำนวณได้สี่สองเจ็ด หกแปดห้า สองศูนย์เก้า เจ็ดเจ็ดสองแล้วก็เก้าสี่หกทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดบดินแผ่นฟ้า ชุดสามตัวขนมไทยของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดธินพัฒน์นะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เข้าคู่ท้ายด้านบนด้านล่างนะครับเข้าสองชุด มีหกสี่แล้วก็มีห้าแปดนะครับ มีหกสี่แล้วก็มีห้าแปดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สี่นะครับ สามตัวของอาจารย์มี ห้าสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง แปดห้าสี่แล้วก็ห้าหนึ่งแปด เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้หก ชุดล่างมีหกห้ากับหกหก สำหรับคู่ท้ายของอาจารย์ก็ตามที่เห็นนะครับใครชอบก็แคปหน้าจอ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ธีนพัฒน์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ข้อมูลด้านบนถูกทันตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับสองตัวให้มาแปดเน้นมาสี่ ชุดเน้นก็จะมีสาม เจ็ด แปด สาม แปด หก แปด เจ็ดถัดลงมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัว ต่อมาครับข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ตัวเด่นคำนวณได้สองกับห้า สองตัวให้มาแปดเน้นมาสี่นะครับ ชุดเน้นก็จะมีสอง แปด สอง เก้า ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า เก้า แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปด มาต่อกันที่แนวทางของแอดลุงแป้นนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดลุงแป้นมีห้าแปดแล้วก็มีหกสี่ท่าน ตามนี้นะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ สามตัวของอาจารย์ได้ แปดหนึ่งห้านะครับแปดหนึ่งห้า สองตัวมีห้าหนึ่ง สองหก แปดศูนย์แล้วก็เก้าสอง สามท้ายของอาจารย์ได้สี่สามศูนย์กับ หกหกแปดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงงวดที่ผ่านมาสองตัวของอาจารย์ มาทั้งด้านบนด้านล่างนะครับมีห้าแปดแล้วก็มีหกสี่ เลขเด่นกำลังวันมีเลขแปดนะครับ แล้วก็เด่นฝั่งทางซ้ายของอาจารย์มีเลขแปดถูกทันที่ลงไปด้านล่าง สองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับสำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ข้อมูลส่วนด้านบนของอาจารย์ตามนี้เลยทุกท่าน สำหรับเลขเด่นตามกำลังวันพุธของอาจารย์คำนวณได้สี่ห้าศูนย์นะครับ สี่ห้าศูนย์ ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับ เด่นฝั่งทางซ้ายได้สองตัวเดียวโดดๆได้แปดนะครับแล้วก็เด่นฝั่งทางขวามือได้สี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ